สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมผมโจ้จากช่อง Redsun Thailand นะครับผมเป็นช่องเกี่ยวกับ รถบิ๊กไบค์นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ ผมไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งเต็มแทบจะเต็มฟีดหน้า Facebook ผมเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงสองคนกับหนุ่มจีนอีกคนหนึ่งนะครับที่ ทำเรื่องฉาวข้างทางนะครับ ก็ คือ ผมอยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนนะครับหยุดแชร์เรื่องนี้เถอะครับเพราะว่ามันไม่ได้ดีอะไรต่อภาพลักษณ์ของประเทศคุณเลยนะครับ แล้วก็ ซึ่ง จาก ที่ผมอะเอางี้ว่าผมยอมรับดีกว่าว่าผมอะเป็นคนหนึ่งที่เสพเสพสื่อพรฮับ ซึ่ง ผมว่าผู้ชายทุกคนร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกใบนี้ เสพสื่อพวกนี้หมดครับ แต่คลิปเนี้ย ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ผู้ชาย ที่มีองค์ความรู้ มากกว่าแล้วเอาเปรียบเด็กผู้หญิงสองคนหรือทำกิริยามาอะไรก็แล้วแต่ที่ กับผู้หญิงสองคนนั้น นะครับซึ่ง ที่แรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรพอเข้าไปดูไล่ดูอ่านคอมเมนต์ดู ก็เริ่มอยากรู้มากขึ้นก็ ไปขอคนที่เขามีดูแต่พอดูแล้วมันไม่ใช่สื่อ มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่คลิปฉาวที่เหมือนคลิปหลุดของคนอื่นทั่วๆไปเช่น ออยลอยจูบหรือ อะไรที่เป็นข่าวมาทั้งตลอดนะครับ ที่เป็นข่าวมา อ่าตั้งแต่มีโซเชียลมานะครับมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบน่าดูแบบนั้นนะครับมันเหมือนมันเป็นคลิปที่ เด็กผู้หญิงสองคน ไม่รู้ภาษีภาษาแล้วไปถูก ชายจีนคนหนึ่งเอารัดเอาเปรียบมากกว่านะครับซึ่งผมมองว่าเท่าที่ดูในคลิปนะครับผมมองว่าผู้หญิงสองคนนั้นน่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเซ็กคืออะไรนะครับ แล้ว สุดท้าย ชายจีนคนนี้แสดงกิริยามารยาทอะไรกับผู้หญิงสองคนนี้แบบว่าเหมือนเหมือนไม่ใช่คนนะครับ เช่นกรณีที่แบบว่ายื่นขวดน้ำให้น้องเขา แล้วให้น้องเขาเทน้ำให้ซึ่งก็พูดภาษาภาษาจีนน้องเขาก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเทใส่มือโวยวายด่าน้องเขาอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ฟังภาษาจีนไม่ออกนะครับแต่แบบว่า คือด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรด้วยกิริยาที่แสดงออกมา คือมัน มันแบบว่ามันไม่เป็นสุภาพบุรุษหรือไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเลยครับแบบอ่ะเทน้ำใส่มือเอ้าโวยวายก็มึงยื่นมือให้เขาสรุปมือให้เขาทำทำอะไร มึงยื่นขวดน้ำแล้วก็ยื่นมือให้เขาอ่ะเทให้ล้างมือเอ้าโวยวายด่าเขาอ่ะ ทีนี้น้องก็ไม่รู้ทำไงอาเทเท อาเทล้างหำให้อ่ะผมพูดคำหยาบๆคำนี้เลยดีกว่า คือล้างล้างหำให้ก็โวยวายก็ด่าคือมึงต้องการอะไรมึงยื่นขวดน้ำให้เขาเงี้ย แล้วให้เขาเทน้ำให้อย่างเงี้ยเออ นั่นแหละครับแล้วแบบ กิริยาแบบเออถ่ายคลิปไปแล้วเนี่ยขอบคุณเขาสิขอบคุณประมาณอารมณ์ว่าเสีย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  เสียเสียเฮียอะไรเด็กนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ คือผมมองว่าเป็นความที่อาจจะเด็กทำเพื่อเงินหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่ จากที่ผมดูคลิปผมว่ามันมันไม่ใช่ครับ คือ ผมว่าจากที่ดู แววตาหรืออะไรผมว่าเด็กสองคนนี้ไม่ประสีภาษาด้วยซ้ำในเรื่องพวกนี้นะครับไม่รู้เลยว่าเซ็กคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นผม ขอ ให้ทุกคนที่มีคลิปอยู่ในมือหยุดส่งต่อหยุดแชร์ได้แล้วนะครับคือมันมันไม่มีมันไม่มีผลลัพธ์ภาพดีต่อประเทศประเทศของคุณเลยนะครับ และอย่างคนที่ส่งต่อก็คือ เป็นคนคนเดียวอ่าเป็นคนที่อยู่ในประเทศนั้นนะครับ นะครับยังไงก็ หยุดส่งต่อเลยครับผมว่า มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรดีนะครับแล้วอีกอย่างเป็นประเทศเล็กๆที่ ที่มีคุณเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมที่ดีอยู่แล้ว อย่าพยายามทำให้ประเทศเสียหายไปมากกว่านี้เลยครับยังไง ถ้าผมวิเคราะห์จากคลิปผิดยังไงก็ อ่าคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าผมอยากให้หยุดหยุดจริงๆนะครับคือมันไม่ใช่คลิปฉาวที่ ที่เสพแล้วมีความสุขอะมันเหมือนแบบ เด็ก อายุสิบอาจจะประมาณสิบหก สิบเจ็ดอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแล้วไม่ได้รู้ภาษีภาษาในเรื่องที่ อ่าไอ้คนจีนคนนั้นน่ะ ทำกับเขาเลยแล้วเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเจออะไรนะครับ คือ มันเป็นอะไรที่ น่าเกลียดมากนะครับ มันไม่เหมือนคลิปคลิปฉาวที่แบบคนมีองค์ความรู้ทำแล้วมันไปหลุดมันอะไรเงี้ย คือ หลายๆคนผมเห็นคอมเมนต์เออคนมีคนจะมีอะไรกันคนจะเอากัน มันผิดตรงไหนนู่นนี่นั่นผมว่า คือผมมองเท่าที่ผมเห็นในคลิปเด็กสองคนนี้ไม่ประสีภาษาหยุดทำร้ายเขาหยุดทำร้ายประเทศตัวเอง แล้วก็ อ่าหยุดส่งต่อด้วยนะครับยังไงก็ ผิดพลาดหรืออะไร หรือเด็กสองคนนั้นจะแรดจะอะไรจะยังไงนะครับคือผมว่าไม่สมควรที่จะ ส่งต่อผมไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาแต่ผมเท่าที่ผมเห็นในคลิปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นในเรื่องของไอ้คนจีนคนนั้นที่ กระทำกับเด็กสองคนนั้นโดยที่แบบว่า เหมือนเขาไม่ใช่คนนะครับเนี่ยขอบคุณนี่ขอบคุณขอบคุณเนี่ยขอบคุณคนดูอะไรประมาณเนี้ยขอบคุณพ่อมึงอะ ขอบคุณเหี้ยอะไรวะไอสัตว์มึงไปมึงไป ทำอะไรกับเขาอย่างนั้นนะ เออ คือคือมึงอยากคืออยากจะมีแฟนเด็กอยากจะมีเซ็กกับเด็กอันเนี้ยผมว่า ผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องแบบ ลับๆไปแต่มึงเอาเขามาประจานแล้วก็มึงมาทำอย่างเงี้ยกับเขา แล้วมึงทำกับกิริยามารยาทกับเขาโดยที่เขาเหมือนไม่ใช่คนนะเหมือนเห็นเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่ ที่มึงคิดจะดูถูกเขาอะผมว่าควรตามหาไอ้คนนั้นอะควรเอาเอาทัวร์ไปลง เฟซบุ๊ก มันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ควรจับแม่งอะอืมถ้ามันยังอยู่ในประเทศเราอย่าให้มันได้ออกจากประเทศเรานะครับ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับหยุดแชร์หยุดส่งต่อนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ